11,500 บาทเข่งเนี้ย ขายมาแล้วนะ นี่ให้กาแฟแพรรี่ด้วย4กล่องถ้าใครเอา มีไหม มีไหมรับพิมพ์รับมาเลยใครที่ถามนี่
ใครรับพิมพ์รับขอชื่อเล่นเลยจ้า
เอาฉันอยากดูดิจะมีแบบทรงซ้อมาอยู่ในไลฟ์ฉันบ้างไหม ไปใครเป็นเมียท่านทูต F ไปเลยเข่งนี้1เข่งจบจบ 11,500 พร้อมส่งถึงหน้าบ้านเอาไป5เอาไปกี่กล่องนะ6กล่อง ทุเรียนทั้งหมด6กล่องจะไปถึงหน้าบ้าน ลูกใหญ่มากมีไหม มีไหมมีไหม ไม่มีจะเอาไว้ก่อนนะเข่งนี้ใครอยากเอาเดี๋ยวค่อยมารับได้นะ เอาไหมพี่คนที่ถาม มีใครอยากได้ไหมเผื่ออยากได้เผื่ออยากได้ คุณนายบางออน คืออะไรคะ อยากได้ไหมทุเรียนแพรรี่คือที่สุดตรงปกมากแม่ขายแบบจริงใจ นี่ขายแบบจริงใจเข่งนี้ 15,500 ได้ 11,500 11,500 ค่ะได้กาแฟแพรรี่ไป4กล่อง
ถ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยค่ะ 11,500 ใส่ไปทั้งหมด6กล่องจะไปถึงบ้านนะคะ 11,500 ค่ะทุเรียนเกรดพรีเมียมนะหมอนทองเนื้อหนึ่งพรีเมียม นี่ดูลูกแต่ละลูกนี่ที่ใส่ให้ มีแต่ลูกแบบแน่นๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มีไหมมีใครรับไหมคะ ไม่มีเห็นปะล่ะ ไม่มีของดีไม่เอา นี่ นี่เห็นไหมมีไหมไม่มีจะไปขายราคาลูกปกติแล้วนะ ไม่มีเนาะไม่มีผ่านก่อนนะโอเค นี่ช่างให้ดูได้เผื่อมีใครสนใจเผื่อมีใครสนใจ มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรช่างให้ดูเฉยๆช่างให้ดูไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไรหรอก โอเค 3,000 เดี๋ยวจะขึ้นบนตาช่างเลยค่ะแม่มา ลูกนี้ขายไปยัง
ยังค่ะน้ำหนักเท่าไหร่คะ
4 กิโลครึ่งค่ะ
4 กิโลครึ่งนะจ๊ะ
1359ครับ
ฮะ
1359
1359เอา1200พอค่ะ
1200พร้อมเดินทางนะจ๊ะ1200พร้อมเดินทางนะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยค่ะ
รับมาแล้ว
1200พร้อมชื่อเล่นมาเลยค่ะมาแล้วพี่นีค่ะ
พี่อะไรคะ พี่นีแคปแล้วกด1จ้าพี่นีแคปแล้วกด1จ้า
พี่นีแคปแล้วกดหนึ่งให้น้องเลย พี่นีแคปแล้วกดหนึ่งให้น้องเลย แคปแล้วกดหนึ่งให้น้องได้เลย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นตัวใหม่
แคปแล้วต่อไปค่ะต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปเลยจ้า
ต่อไปเลยต่อไปเลย
พี่จะขอไว้3,000 ใช่ไหม
นี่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 3,000เอาประมาณนี้สองลูกใหญ่ๆสองลูกใหญ่ๆนี่มา
ต้องสามลูกสามลูกสองกล่อง
สามลูก
มีคนขอ3ลูกเหรอ
3,000ไงพี่รถอ่ะ
อ๋อ 3,000เอาไป3ลูกน่าจะพอได้อยู่
11 กิโลพอดีเลยค่ะ
11 กิโล
สองกล่องนะ
3278ครับ
3278เอา3100
3100พร้อมเดินทางนะจ๊ะ3100พร้อมเดินทางนะ
3100พร้อมเดินทางค่ะ 3100
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
3100พร้อมเดินทางค่ะ
ใส่สองกล่องนะจ๊ะใส่สองกล่องนะ
3100พร้อมเดินทางค่ะ
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
3100พร้อมเดินทางค่ะ3ลูกใหญ่มากนะคะแบบจัมโบ้เอ ไซส์จัมโบ้เอเลย3100ค่ะ พี่คนนั้นยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม3100ที่บอกอยากได้สักประมาณ 3,000 บาทอ่ะอันนี้เกินมา100ไป เกินมา100เดียวไป3100พร้อมเดินทางค่ะ3100พร้อมเดินทางจ้ะแม่มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มีไหม3100มีไหม ผ่านไหมมีใครเอาไหมมีใครเอาพิมพ์มานะ มีใครเอาพิมพ์มาได้เลย3100มาเลย แม่ลูก2 โลมันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ไซส์มันไม่ได้ไซส์ทุเรียนที่เราขายค่ะ
ลูกเดียวไม่เกิน1,200ได้ค่ะเดี๋ยวพี่คนนั้นเขาขอไว้อะ
เอาไหมไม่เอาจะไปเอาจะผ่านนะคะแม่เสียเวลาเรา
3,000
ไม่เอาเอาลงเอาลูกเดียว เอาลูกเดียวลูกเดียว
พี่น้อยหนาจ๋าไปบ้านเขียวได้เลยนะพี่น้อยหนาไปบ้านเขียวได้เลยนะ
บ้านเขียวที่แคบไว้อะแม่ บ้านเขียวที่แคบไว้อะ
3 กิโลครึ่งค่ะ
3.5 กิโลค่ะ
1079ครับ
อะไรนะ
1079
1079ขาย999ค่ะ
999พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
999 พร้อมเดินทางค่ะใครรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยค่ะ 999 ค่ะ
มาเลยจ้า 999พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
999มาแล้วค่ะพี่ออนค่ะ
พี่ออนแคปแล้วกด1จ้ะพี่ออนแคปแล้วกด 1 จ้ะ
พี่ออนแคปแล้วกดหนึ่งให้น้องหน่อย พี่ออนแคปแล้วกดหนึ่งให้น้องหน่อย
ได้ค่ะลูก4 โลกว่านะจ๊ะเดี๋ยวจัดให้จ้า
แคปแล้วกดหนึ่งให้น้องเลย
คอมเมนต์มันรันเร็วกว่ามั้งมันรัน
รันเร็วกว่านี้
โอเคจ้าต่อไปเลยจ้า
ต่อไปเลยค่ะก็คนดูมันเยอะอ่ะไม่ได้รันเร็วกว่าหรอกคนดูมันเยอะ
โหลูกนี้สวยมาก
บรรลูกนี้5ภูสวยๆเลย
3 กิโล 8จ้ะ
3 กิโล 8นะจ๊ะ
1163ครับ
1163เอา1100ค่ะลูกนี้สวยมาก
1100พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
ลูกนี้ F ได้เลยค่ะ 5ภูสวยค่ะไป
1100 พร้อมเดินทางนะจ๊ะ ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
ไป รับมาแล้ว
บีมครับ
พี่เลย
บีมครับ
พี่บีม
พี่บีมแคปเลย
พี่บีมแคปแล้วกด1จ้ะพี่บีมจ๋าแคปแล้วกด1จ้า
แคปแล้วกดหนึ่งแล้วไปบ้านหลังคาอย่าลืมไปบ้านหลังคาเขียวด้วยนะ แคปแล้วกดหนึ่งแล้วอย่าลืมเข้าบ้านเขียวกันนะ
โอเคจ้าต่อไปเลยจ้า
นี่
4 กิโลครึ่งค่ะ
4 กิโลครึ่งนะจ๊ะ
1359ครับ
1359เอา1250
1250พร้อมเดินทางนะจ๊ะ1250พร้อมเดินทางนะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
1250พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับค่ะ
พี่แคท
พี่แคทค่ะ
จัดโปรเดี๋ยวมาดึกๆนะจ๊ะ
พี่แคทแคปแล้ว